เอาลูก ยกแม่ยกโซ่ดูลูกเออนั่นแหละยกโซ่ลูก เออแท็กซี่เนี่ยแม่ เอายกโซ่ลูกยกโซ่
สวัสดีครับพี่น้อง เจอเจอกับผมอีกแล้วครับช่วง บ่ายๆครับพี่น้อง มีนัดกับไอ้เพชรอีกแล้วไอ้เพชร
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เออ
มาจากไหนเฮ้ามัน
หนึ่งห้า หาค้อนพะเนียดครับผม
หาค้อน หาค้อนไม่แก่ครับพี่น้องหาค้อนพะเนียด ไปใช้พะเนียดครับไอ้เพชรเฮ็ดพะเนียด สองหลังสามหลังแหละบ่มี
นี่ครับไม่ต้นต้นสแกเนาะ
ต้นสแก
พุ่นพุ่นพุ่นผมไปทั้งเทิงพุ่น
อ๋อ
ตอนมันค้อนใหญ่ครับผมนี่นี่นี่
บ่เป็นหยัง
พ่อแล้วอาจารย์ดิเอ้ย
งาม งามเลยเนี่ยนี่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 
นี่ครับนี่ครับ
นี่พี่น้อง นี่เนี่ยครับผม ค้อนไม่แก่ว่าย่ามันเข้าไปดึงเอาครับ
อ่าครับผมนี่
นี่นี่งามเลยครับ
นี่ครับค้อนสมัยเนาะครับเนาะ
นี่ครับอ่าเนี่ยไอ้เนาะ
นี่
นี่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  ไปดึงไว้ดึงไว้
ครับ
ครับพี่น้องไปดึงไว้ดึงไว้หน่อยเนาะ
อืม
อืม ดึงไว้จักสามสี่มือมันก็แห้งแล้วครับ
นี่ครับว่า
งามเลยครับ เขาว่าคมบ่ละมีดเลย
เอาคมกับได้ยิน
<laughs> มีดบ่คมเนี่ย
โอ้คนอย่างงามครับผม
โอ้ยคืองามเด้อวะ แล้วว่ามื้อนี่
น่าติดแล้วดอก
<laughs>
บ่แล้วก็เพิ่นเฮ็ดวันอังคาร
เอาให้มันจบมือแข็งนะครับเนาะ
เฮ็ดวันอังคาร
จบมือดีจบมือดีครับพี่น้องจบมือดี
นะ
เดี๋ยวเบิ่งอีกครับพูด
นี่นี่ผู้นี้
อยู่สูง อืม
มันนี่มันค้อนใหญ่ครับผม
อันนี้ค้อนใหญ่หน่อยเนาะ ตุปุ
ค้อนใหญ่ ผู้ใดมักค้อนใหญ่จังซี่ครับ
อืม ต้องหานี่เนาะ
ต้องเบิ่งเบิ่งเทิงๆครับสมมุติไม่เขี้ย เขี้ยใหม่ครับ
นี่ครับแบบนี้ครับพี่น้องนี่นี่นี่
งามเลยครับค้อนนี่
เนี่ย งามเลยครับค้อนเนี่ยพี่น้อง
ค้อนสมัย
อืมซ้ำนี้กำลังงามเลยนะ เอาครับเดี๋ยวหาไปเรื่อยครับพี่น้อง
หลายอยู่แล้วครับปลานี่ครับ
มันเป็นปลาแก่ครับนี่
ปลา
ข้างในนี่ ค้อนไม้แก่ไม้เครือพันธุ์เนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นว่ามันงามใส่เครือพันธุ์ นกขวาบได้นะ เอาครับเดี๋ยวหาไปเรื่อยพี่น้องข้างหน้าถือใจ หาไปเรื่อยครับได้จัก สิบคู่ก็ยังดีครับผม เขามาผู้เดียวว่าเป็นตาเขามาเด้ ข้างหลังข้างขามีงู
เป็นอย่างนี้กันนี่
อืมข้างขามีงูคิดยัน หนา ปลามันหนา นี่งามงาม
มากกว่านะ
เอ้ย บักใหญ่ <laughs> เครือพันธุ์บักใหญ่เนาะ <laughs> เดี๋ยว ไปเป็น
หัวสองความงาม
นกหยังวะไอ้ กางเขนบ่หรืออีจู ผมกำลัง
โอ้ยนกหัวจุกบ่จาน
ฮะ
ใครยัง
แม่นแม่นเบิ่งดูใครหยัง
ห้างนกยังครับผม
ห้างนกอีหยังครับพี่น้อง <laughs> กางเขนหรืออีจูนกอีจูไอ้เพชร
อุ้ยกับเชฟโมเมน
ตี
เออ
ห้างหยังคัน นั่น
ห้างนกยัง
สองใครเห็น บ่บ่ล่ะเห็นเฮาเหรอ
บ่
ตีบ่คือเขาโอเค ไปครับพี่น้อง สนมัน ครับพี่น้อง อืม โอ้พวกเคี้ยพันธุ์นี่ก็หายากหน่อยเนาะ เออหายากครับ เคี้ยพันธุ์ก็ได้ หาตึ๊บเลยบุกป่ามือ บุกป่าฟาลงหาคอนพะเนียด นะครับ หลายเตือนแล้วล่ะครับพี่น้องจังไฟไปดัดเอาครับผม พี่น้องพักจากหน้ากันครับโอ้ยห่อนแห้งไอ้เพชร
ครับผม
อืม
ฮอดครับผม
<laughs> ไอ้เพชรว่าไอ้เพชรว่าจังไดก็ ลืมลืมเอามา วางไดก็
เฮือเฮือ
แบบบ่ต้องรอธรรมชาติง่าย
แม่น
ยายว่าไหม
ผมว่าจะเอาลวดตัวมาพันเอาไหม
ครับพี่น้อง
พันสไตล์นี่นะ
อืม
เอากับพันเรา
ครับเอาลวดมา
อยากได้งามสำไรเอากับพันเรา
เนาะ
ทิมไว้จักเดือนสองเดือนผมว่ามันต้องเป็นละ
เนาะน้อยเพชรเนาะอืม
แม่น เดี๋ยวงวดรุ่นที่มาเฮ็ดให้เบิ่งครับผม
ครับงวดงวดหน้าสิมาเฮ็ดเบิ่งมื้อนี้ลืมครับเตรียมไว้แล้วไอ้เพชรบอกว่าลืมนั่นว่า
ลืมเอาลวดกับครีมมานำ
อืม
เอาบ่ต้องไปอันนี้ครับเอาต้องพันไว้เลยอยากได้ไม้หยังเอามาพันเรา
เนาะ พันเอาเลยหน่อยเนาะเวทคือยังเฮ็ดคือเชี่ยเกี่ยวเนาะ
แม่น ครับผม
เอาลวดเฮาลวดมาพัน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 ไว้
อืม
กาอยากได้ระยะพอดีพอดีเนี่ยก็พันเอาเลยหน่อยเนาะ
แม่น
อืม
แล้วมันสิได้ออกมาแบบนี้
ครับ
เอาไปหาน้ำปลานี่มันหายาก
นี่เดียวครับได้ได้ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องอืมได้ซ้ำนี่แหละครับ ซุ่มงาม
เออ
อืมซุ่มงามได้ซ้ำนี่ครับผม ซุ่มนี่ก็ได้นี่ครับ มันบ่แม่นบ้านนอกเฮาเนาะอ้ายเนาะ
นี่ครับผม
อืมพี่บักแหลมครับ
เอาไปเฮ็ดกรงนกครับค้อนกรงนก ตัดออกกันกับพอดีแต่ค้อน
แลมโบเลย
เอ้ยใส่กรงนกครับผมเป็นกรงนกเขา
อืม
ซุ่มใหญ่ๆมื้อนี้อะ ไปเฮ็ดบ่ได้ก็
ใส่กรง
อันนี้ก็
ได้อยู่
สั้น
สั้นเดียว
สั้นเดียว
สั้นเดียวได้อยู่ครับ
สั้นเดียวน่าจะได้อยู่ครับ ค้อนยาวๆหนึ่ง
พัก พักจากน้อยก็น้อยเนาะโอ้แดดฮ้อนแห้งครับ
แมน โอ้ที่เป็นร่มครับ
เออสิเป็นลมอาจารย์ท่านใดไปต้อนกมันหมานเด้อครับแดดฮ้อนแห้ง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนางเสมวยนางกินหมกย่อมไต่หงหมกย่อม
เอ้ ยอันนี้ครับพัดล่ำครับเนี่ย
เนาะ เอออันนี้พันล่ำครับ
<laughs> พัดล่ำ งองอโค้งหน่อย
นี่ อืม
ก็ได้แล้วครับ
อันนี้สั้นเดียวหน่อย
เฮ้ยนี่ค้อนงาม หาได้ยังเสีย
งาม
โอ้ขอทายดิถ้าได้ยังเสีย
นะครับเนาะได้จังที่สวยเลยเนี่ย
เห็นเขาโพดขายกับแพงไปดิ
แมนครับ
คู่ละห้าร้อยวันนี้เขาโพดขายไหมโอ
โอ้
้ เขาเฮ็ดเองครับ
เอา เอาเอาเดี๋ยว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 งวดหน้า
ลองเบิ่งนะครับด้วยผู้ใด บ่มีค้อนบ่มีเอ็นค้อนใส่ครับผม
งวดหน้าหน่อยเนาะ
แมนผมจะผมจะไปเฮ็ดให้เบิ่งครับ
งวดหน้างวดหน้า เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง มีคิดวิธีเลย
ผู้ใดบ่มีค้อนงามๆก็เฮ็ดลองเบิ่งครับ ไม้น้ำบ้านเฮานั่นละไม้
อืม อยากได้ไม้หยังพันเอารถว่าติ
ต้นเออ ไม้ย่อไม้หยังนั่นล่ะครับไม้ น้ำบ้านนอกเฮาอ่ะมี
พันต้นอ่อนๆไว้หน่อยเนาะ
แมนเฮาบ่ต้องพันแก่พันต้นแก่ครับผมพันงาอ่อนๆมันกำลังขึ้นใหม่จังซี่
ครับ อืม
ผมว่าบ่บ่เกินสองเดือนแล้วครับได้ใส่
ได้ใส่เลยแป๊บเดียวเนาะสองเดือนก็เฮาก็ลืมพอดี
แมนแมน
ลืมพอดีนั่นพอดีก็
เพราะว่าถ้าเป็นค้อนไม้ซุมมันอ่อนๆขึ้นมาใหม่ๆประมาณเนี้ยเนี่ย ค้อนประมาณสีอ่อนๆหน่อย
อืม
เอาพันเลยครับเนี่ย ที่ได้ไว้ ถ้ามัน
ไม่หยังกับไม่หยังกับพันใดเห็นบ่
เออแมนครับผมถ้ามันค้อนแก่เสียมัน มันขึ้นยากผมว่ามันอาจจะขึ้นยาก
อืม
อันนี้ขึ้นเร็วครับต้นหนึ่งไม้อ่อน
ครับ
เอาบ่ต้องเอาลำใหญ่ปานไหนดอกเข้ากับพันกาว่ามันอันนี้มันก็ใหญ่ของมันเองดอก
ครับ
ประมาณสักสามเดือนสองเดือนก็ได้ใส่แล้วล่ะผมว่า
ครับ อ๋อครับผมเดี๋ยวพักจักน้อยก่อนพี่น้อง พัก แดดจักน้อยก่อนครับผม
ห่อนแห้งครับผม
เข้าไปเอาไหม
<laughs> ว่ามันที่เป็นลม
<laughs>
โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่อน
เออบ่ได้ยิน
นกเดียกใส่กุกครับพี่น้อง
น่าจะเป็นนกสามกุกครับ <laughs> มาตามมาด้วยครับด้วย สามกุกแน่นอนครับเนี่ย เดี๋ยวมันจะคับโยนให้ฟังครับเนี่ย
เปิดเปิด YouTube เลย โอ้เรียกใส่กุกเต็มคำเลย
เรียก เรียกใส่กุกตลอดครับผม นี่ครับผม น่าจะเป็นสามกุกครับ ผู้ใดมีเวลาก็มาต่อด้วย
<laughs> โอ้ยบอกไปตัวนะสามกุกเลย
เอาแถวนี้มีแต่นกสองกุกสามกุกเลยครับ
อืม นกเรียกใส่กุกครับพี่น้อง
ไปเอา
อืมไปครับพี่น้องโอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่ายสี่ว่าไอ้ บ่ายสี่โมงเลี้ยง
ท่านนี่เบิ่ง
ปุ่นครับ อีหลีเลยพี่น้อง
อ่านี่ครับผม
อืม
ก่อนงามๆวันนี้ครับ
คอนงามๆครับพี่น้อง
ซุ่มมันตายหลายหาซุ่มพันล่ำหาปัญญาครับผม
อืม อ๋อครับผมพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเอาคอนพะเนียดครับผม นี่ครับได้ได้หลายอยู่หน่อยนะหลายคูอยู่คอยไปดัดเอาครับ
แมน
เดี๋ยวไปดัดเดี๋ยวไปดัดรูปไว้ครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ดัดขึ้นรูปไว้
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเฮ็ดคอนพะเนียดครับผม
เออคิดหนาถ้าเห็ดคอนพะเนียด ไว้ครับผมเอาลวดมาพันไว้คือไอเพชรว่า
พันไว้ เขาบ่ต้องรอครับ ซุ่มมันนี้มัน
อืม
หายากมันอันนี้ยาก
เนาะ
บางทีมันค่ายโตเนาะ
ครับ
ไอ้ เครื่องใหม่มันค่ายโตได้มันคือลวดเขาเด้
ครับ ครับ
ลวดเขาล็อกไว้เลย
ครับ
อีกสองสามเดือนจะมาเบิ่งผมว่าต้องเป็นละ
เป็นแต่น้อยเนาะ
เออ
ภาษาเคี้ยพันมันยังเป็นเนาะ ลองเบิ่ง เอาครับผมคลิปนี้ผมกับไอเพชรขอลาไปก่อนครับพี่น้องยังไงก็ฝากขอฝากติดตามนะครับพี่น้อง กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าเบาพิษเบาถือครับเมื่อยพี่น้อง
<laughs> เป็นลม
ฮอน <laughs> เป็นลมเหมือนกันวะ เอาครับขอลาไปก่อนผมกับไอเพชรขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เออ
เจอเจอกันไหมพี่น้อง
ครับผม หลายอยู่ดอกพอได้ใส่งานอยู่